ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dr.ZengAmulet นะครับอ่าวันนี้ก็นะครับผมจะพามาชมในส่วนของมีดวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เป็นมีดที่ถือว่าค่อนข้างเป็นมีดที่มีประสบการณ์สูงนะครับ แล้วก็มีที่หลายๆท่านนะครับนำไปใช้ติดตัวกัน แล้วก็เกิดนะครับประสบการณ์มากมายนะครับ นั่นก็คือมีดวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์ทางผมเนี่ยนะครับ หรือส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่ามีดเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนะครับก็จะมีรุ่นถัดๆมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นรุ่นกันภัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของปี หกสาม ก็ยังมียังมีอีกนะครับ ในส่วนของมีดสำเร็จนะครับ ที่เป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับแต่วันนี้จะมาพูดถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นมีดเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนะครับอ่านะครับ ก็ในส่วนของมีดเหล็กอาถรรพ์นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับใบขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตอกลาย Lp.Phat นวนวก็นครสวรรค์นะครับ เป็นลายเสมาเต็มใบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของมีดสาริกาขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แบบนี้อ่านะครับมวลสารของรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกงี้ครับ คือมวลสารเนี่ยเป็นมวลสารอาถรรพ์นะครับ มากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเช่นเหล็กตะแกรงเผาศพ เหล็กดึงคอศพอย่างเงี้ยครับ เหล็กพลิกศพตะปูเผาผีตายโหงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยังมีมวลสารที่เป็นอาถรรพ์เยอะแยะมากมายเลย แต่นะครับในมวลสารเหล่านี้นะครับ ก็ยังมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ เช่นเหล็กจำนวนมวลสารหลวงปู่สุขวัดปากคลองคลองมะขามเฒ่านะครับ แล้วก็เหล็กมวลสารหลวงปู่ดูนะครับ เหล็กมวลสารหลวงพ่อจงนะครับ เหล็กมวลสารหลวงพ่อปานนะครับ เหล็กมวลสารหลวงปู่บุญนะครับ เราก็ยังมีตะปูสังควานอนต่างๆนะครับ เราก็ยังมีพวกกำไลสำริดนะครับนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของเหล็กช่อฟ้านะครับชนวนเก่าของหลวงพ่อพัดนะครับนะครับ แล้วก็ยังมีมียอดปรีฉัตรต่างๆนะครับ แท่งโอ้โหชนวนมวลสารหลวงปู่หมุนก็ยังมีนะครับ ดาบโบราณเหล็กอาถรรพ์หลวงพ่อทานะครับ เหล็กชนวนมงคลหลวงพ่อสมชาย ซึ่งที่กล่าวมาเนี่ยคือบางส่วนนะครับนะครับ มวลสารเหล่านี้ได้มีการพลีมวลสารเรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการขออำนาจครูบาอาจารย์เทวดาที่ปกปักรักษามวลสารอาถรรพ์เหล่านี้นะครับ ให้มีนะครับคุณหรือคุณูปการในการทำบุญหรือทำคุณประโยชน์นะครับ เพื่อนะครับให้ เป็นประโยชน์นะครับโดยการนำมวลสารเหล่านี้มาใช้นะครับก็จะทำให้เกิด เขาเรียกว่าเหมือนนะครับเช่นมวลสารที่มีอาถรรพ์นะครับก็คือก็เหมือนทำให้ได้บุญกุศลด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับจำนวนการสร้างแบบนี้ครับถ้าเป็นขนาดปากกา สองจุดห้า นิ้วเนี่ยสร้าง ห้าร้อยสามสิบสาม เล่มไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับคนที่มีก็เก็บไว้น่าดูเลยนะครับเก็บแล้วก็ไม่ค่อยแบ่งบูชาด้วยนะครับแบบนี้พบเจอน้อยมากนะครับแล้วก็จะต่อโค้ดเนี่ยฮะ นี่นะครับที่เป็นโค้ดเป็นดาวกระจายแบบนี้นะครับพอผ่าน นะครับแบบนี้อ่าค่อนข้างสวยงามนะครับแบบนี้ อ่าแล้วก็ด้ามนี้จะมีการรันเลขนะครับอย่างเล่มนี้ นะครับรันเลขอ่านะครับหนึ่งแปดสองนะครับ อ่าอันนี้มะอะอุนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจละ นะครับอ่าเป็นลายเสมาเต็มใบเนี่ยฮะแกะเห็นไหมฮะ ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้สวยนะแกะเล็กๆอ่าส่วนนี่ครับอันนี้ฝักนะครับ มีรอยจานนะครับหลวงพ่อเมตตาจานไว้ให้ด้วยนะครับแหมแบบนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับแหมเนี่ยเหมือนเป็นแหมชุบนะครับชุบเงินนะครับซึ่ง ถ้าสภาพแบบนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแหมแบบนี้ นะครับถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่มีการลอกหลุดลอกแต่ว่าบางเล่มเนี่ยจะมีหลุดลอกนะครับอย่างเล่มนี้นะครับเหมือนกันนะครับนี่พอผ่านนะครับ อ่านะครับแบบนี้ หนึ่งแปดเจ็ดโค้ดนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับอ่าถ้าดูนะครับแหมมีดนะครับเนี่ยครับต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เล่มซ้ายสาริกานี่คือไม่ผ่านการใช้นะครับไม่มีการหลุดลอกเลยแต่ว่าอย่างเงี้ยถ้าตรงเนี้ยครับอย่างเงี้ยยังมีพอเห็นไหมฮะ มีการหลุดลอกไปนะครับแต่ถ้าแบบนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้คือไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่าก็ถือว่าจบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ